มาตั้งแต่วิวแรกจนตอนนี้เดินทางมาจะ1 ล้านวิวแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเพลงแรก ในชีวิตที่ ถือว่านี้เดินทางมาจะ1 ล้านวิวแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเพลงแรก ในชีวิตที่ ถือว่า เป็นกระแสตอบรับ ที่ดีมากๆในชีวิตเด็กน้อยคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ เป็นกระแสตอบรับ พอร์ตกันมา ตอนนี้ 938,133 แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพยาบาลเฟิร์นจ๋าด้วยนะ อีกนิดเดียวเชื่อในพลังรักและซีทุกๆคนขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพลังรัก พลังดีๆ ที่คอยเติมกำลังใจให้กันตลอดนะครับ ขอบคุณช้างจากแม่กฐินสวีเดนด้วยนะครับ ขอบคุณพยาบาลเฟิร์นจ๋าด้วยนะ ขอบคุณคุณแอนนี่ด้วยนะ ขอบคุณครับ แป๊บนึงนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณยู ขอบคุณพี่ตุ้ยนุ้ยด้วยครับ สายแจ็คเราไปไหนเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอ้ยช้างจากใครนะเมื่อกี้ ขอบคุณช้างจากแม่ลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะทุกคน รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมา ขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่หญิงหยก โอ้ พี่หญิงหยกวันนี้ส่งของมาให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมไปหาสายแจ็คก่อน ขอบคุณของขวัญด้วยครับ ขอบคุณของขวัญด้วยครับ ทำไมสายแจ็คถึงไม่เข้าเนี่ย มาแล้ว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  ขอบคุณพี่ปุ๊กด้วยนะครับขอบคุณพี่ปุ๊กด้วยนะ คำบอกของขวัญนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ คือมันเกิดอะไรกันขึ้น กับสายแจ็ค ใจในตัวหนูสุดๆขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับกำลังใจดีๆจากทุกๆคนเลย ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับกำลังใจดีๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้มีความสุขมากเย้วันนี้มาทานคุณ CMP สวัสดีทุกคนครับสวัสดี 18,600 ท่านด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวกับผมป๊ายปายโอริโอครับวันนี้จะมานับถอยหลังไปพร้อมๆกันกับเพลงเสียอาการ ตอนนี้140,000หรือยัง ตอนนี้140,000แล้วอีก600,000นะครับ ขอบคุณคุณดีไซน์ด้วยนะครับขอบคุณแม่ออนกุ้งเทมปุระด้วยนะครับขอบคุณพี่ ครับทรงผมยังไง หัวยุ่งเหรอ นั่งปั่นวิวทั้งวันเลยขอบคุณครับจิตอาการทั้งวันปั่นวิวขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันปั่นวิวเพลงนี้นะครับ มาแล้ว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  ห้ามข้ามโฆษณานะ
ให้ทุกคนมีร่างกายแข็งแรงจากภายใน
วันนี้เสียอาการทั้งวัน อีก50,000ขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณพี่จ้าจ๋าด้วยนะครับวันนี้รับช่อแล้วนะขอบคุณ วันนี้ได้รับช่อเยอะมากๆเลยขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็แสดงความยินดีกันมานะครับทุกคนปั่นอยู่ขอบคุณนะครับ มาลูกปากคุณสุดเลย พี่จะออกไปปั่นให้ร้านแตกขอบคุณครับ ขอบคุณช้างจากพี่จ้าจ๋าอีกตัวด้วยนะครับขอบคุณสำหรับช่อวันนี้ด้วยขอบคุณสำหรับช่อธนบัตรทุกๆช่อที่ส่งมาให้น้องนะครับสิ่งของทุกๆอย่างเลย วันนี้ได้รับแล้วนะครับทุกคนเลยขอบคุณที่ส่งของให้กันตลอดเลยนะครับพี่ๆอีก50,000กว่าครับ ปิดไลฟ์ก่อน เนี่ยมาแล้วใกล้แล้ว อีก50,000ถ้า20,000ปั่นคนละ1วิว มันก็เข้าได้นะเนี่ยคนอ้อมอายาขอบคุณครับ ถ้างั้นปั่นวิวอีก1 ล้านถ้าล้านแตกเรามาเจอกัน เธอมาทำให้ใจฉันสั่น เธอมาทำให้ใจฉันคิดไป ไกล อยากจะบอกให้เธอลดหน่อย ลดความน่ารักลงมานิดนึง เธอรู้ไหมว่าใจฉันมันเจียนละลาย แค่เธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย โอ้โอ้โอ้ยอย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหม จ้องตาเธอที่ไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกๆทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วให้หมดแล้วตอนนี้ฉันควรทำไง ดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆกำลังรับชมรับฟังนะครับเพลงเสียอาการตอนนี้ทะลุ1 ล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาเดินทางเมื่อกี้13 ชั่วโมงนะครับตอนนี้14 ชั่วโมงแล้วนะครับ13 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับยังไงก็ขอบคุณผู้โดยสารทุกคนนะครับที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับขอบคุณที่คอยผลักดันเพลงนี้นะครับเป็นซิงเกิล ถือว่าเป็นเพลงแรกที่1 วัน 1 ล้านวิวในชีวิตของเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ซื้อที่บายใส่เบอร์ L ครับ ว่าใจฉันมันเจียนละลาย แค่เธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่ไร เป็นฉันกระวนกระวายทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอ แล้วให้หมดแล้วตอนนี้ฉันควรทำไง ดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ ขอบคุณครับขอบคุณ ของขวัญจากทุกคนด้วยนะครับ ใครเนี่ยใครเนี่ย ยินดีด้วยนะคนเก่งขอบคุณครับยินดีด้วยนะขอบคุณทุกคนครับที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะ เปิดเพลงเดียวเลย แค่ร้องกันไปเลยใครเนี่ย ขอบคุณนะคุณอ้อมายา ใครอีกเนี่ยคนแรกนะ ใครขอดูหน่อย พี่พัดบ้านแฟนคุณชัดพี่พัตราขอบคุณ พี่ละไมด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนอันนี้ใครขอบคุณคุณฟ้าพี่ฟ้าแกกระดานนำสื่อรักขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เธอมาทำให้ใจฉันสั่น เธอมาทำให้ใจฉันคิดไป ไกล อยากจะบอกให้เธอลดหน่อยขอบคุณพี่นุ่นนะครับขอบคุณครับ ใครเนี่ยตัวนี้ใครพี่ทริป ยินดีด้วยครับเบบี้น่ารักมากขอบคุณนะครับ วันนี้ตื่นมาตั้งแต่ 5:30 ผมเวิร์ดปลุกทุกคน ไปร่วมใส่บาตรด้วยกันเพราะว่า ทุกครั้งเราจะร่วมใส่บาตรด้วยกันเวลาเราออกเพลงใหม่ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขมากที่สุดเลย ขอบคุณพี่เอด้วยนะครับขอบคุณครับ ผมจะมี ของสมนาคุณให้ทุกคนที่ร่วมกันปั่นวิวมาด้วยนะครับแต่มันจะเป็น challenge ที่เราร่วมกัน เดี๋ยวให้ปูเป็นคนแจ้งรายละเอียดอีกทีครับเพราะว่าผมสั่งทำสติกเกอร์มีสติกเกอร์เพลงเสียอาการเพลง โสดนะเพลงบนดวงจันทร์แล้วก็มีสติกเกอร์ CMP แล้วก็มีสติกเกอร์รักณตะวัน5แผ่นที่อยู่ใน1เซตนะครับ ที่ผมตั้งใจทำมา เพราะว่าผมสั่งทำ อย่างละ200เอง รักกัปตันมากขอบคุณครับ เห็นไหมคนรักหนูมากเลยขอบคุณครับ คอมเมนต์ คือ คอมเมนต์ตอนนี้มุ่งทะยานสู่ 23,000 มุ่งทะยานขึ้นไปถึง 30,000 แล้วยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับทุกคอมเมนต์ผมไล่อ่านเกือบหมดเลยผมอ่านเกือบหมดทุกๆคอมเมนต์นะครับขอบคุณพี่ทุกคนเลย มีพี่ๆที่เข้ามาติดตามจากกระแสที่มันเกิดกระแสดราม่าขึ้นมา ซึ่งผมดีใจมากนะพี่ที่พี่ เปิดรับในสิ่งที่ผมกำลังพยายามทำอยู่อะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณพี่อาชาเว็บด้วยนะครับขอบคุณครับ มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบ ขอบคุณพี่ดีไซน์ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณพี่อะไรเนี่ย พี่ดีไซน์ถูกแล้ว ไปไม่สบายหรือเปล่า ก็ สบายสบายสบายดีอยู่นะ เสียงอาจจะแหบไปนิดเพราะวันนี้เราตื่นเช้าไง คือแบบว่าตั้งนาฬิกาปลุกวันนี้ 8:30 เอ้ยขอบคุณพี่ปตาด้วยนะครับเป็นแฟนคุณชันขอบคุณครับ คือวันนี้ผมตั้งนาฬิกาปลุกคือ 8:30 เพราะว่าจะตื่นมา 9:00 พอตื่นสะดุ้งมาอีกที 9:30 โอ้ผมเสียใจมากเลย น่าใส่บาตรเสร็จน่าจะไม่นอนนะ แต่ผมมาไล่อ่านนะตัวที่แชทสดนะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะมีคนรับชมประมาณ 10,000 กว่ากับ 20,000 นะขอบคุณมากๆครับ เธอมาทำให้ใจฉันสั่น เธอมาทำให้ใจฉันคิดไป ไกล เปิดตั้งแต่ 9 โมงขอบคุณครับอ๋อขอบคุณช้างจากคุณอ้อมด้วยนะวันนี้ได้รับแล้วนะ
ลดความน่ารักลงมานิดนึง
เนอร์สส่งลูกโป่งมาขอบคุณครับ หัวใจขอบคุณแม่กฐินด้วยครับ1 ล้านวิวแล้วนะ ขอบคุณคุณชนทิชาด้วยมาจุกหน่อยไม่มีเลย13 ชั่วโมง1 ล้านวิวขอบคุณครับ
อย่ามาทำน่ารักตรงนี้
มันไม่ดี รู้ไหม จ้องตาเธอที่ไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกๆทีอยากบอกว่ารักเธอ แล้วให้หมดแล้วตอนนี้ขอบคุณช้างจากพี่ละไมด้วยครับเฟอร์จี้สมัยขอบคุณนะดอกกุหลาบอ่ะ
มันเสียการทุกทีที่ฉัน
ได้พบกับเธอเปิดทั้งวันเหมือนกันวันนี้ผมก็เปิดทั้งวัน เปิดวนไปอ่ะ เกือบทุกเพลง ผมดีใจมากเลย ถึงมันจะไม่ติดอะไรแรงแต่มันหนึ่งวันก็1 ล้านวิว14 13 ชั่วโมง เป็นเพลงที่ติดหูเร็วมากขอบคุณครับ ต้องขอบคุณพี่นิกพี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ของสิงห์เรคคอร์ดนะครับ คือพี่นิกเพลงนี้พี่นิกเป็นคนแต่งเอง
ว่าใจฉันมันจีนละลาย
ขอบคุณที่ใช้ฟิลเตอร์น้องนะขอบคุณครับขอบคุณที่สร้างฟิลเตอร์ขึ้นมาเหมือนกันนะเสียอาการขอบคุณนะครับ โอ้โอ้โอ้นัตตี้สเบิงสเจิ้งขอบคุณครับ มันไม่ดี รู้ไหม ช่องตาเธอที่ไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกๆทีอยากจะบอกว่ารัก
เธอ แล้วให้หมดแล้วตอนนี้ฉันควรทำยังไง ดี
มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอเห็นแล้วเห็นชูร้องแล้ว
เสียการทุกทีที่ฉันได้พบ
ดีใจที่เป็นหนึ่งในล้านขอบคุณครับ
เสียการทุกที
วันน้องปวดเลยขอบคุณนะขอบคุณแนนหนอนด้วยนะทีมนี้คนไข้มานุปาย ดีใจอ่ะ ดีใจที่พี่ๆร่วมเดินทางมาด้วยกันด้วย ยังไงก็ฝากเพลงของทุกๆคนด้วยนะครับทุกคนมีเพลงที่จะปล่อย